กรมพระยานริศ นายช่างใหญ่ผู้ไม่ร้องขอเงินบำนาญรัชกาลที่ห้าทรงชม ผู้อยู่ในหัวใจฉัน ภาพ ซ้าย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ขวา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ประทับบนรถไฟทอดพระเนตรกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ทรงยืน กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ นายช่างใหญ่แห่งกรุงสยาม สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ นอกจากจะเป็นอีกหนึ่งเจ้านายที่ทรงมีความสามารถยอดเยี่ยมหลายด้าน ทรงได้รับคำสรรเสริญพระเกียรติคุณอย่างมาก เรียกว่าเป็น สมเด็จครู นายช่างใหญ่แห่งกรุงสยามจากความสามารถด้านศิลปกรรมแล้ว พระองค์ยังทรงเป็นผู้มีเกียรติจากพระประวัติในช่วงหลังออกจากราชการโดยที่พระองค์ไม่ได้ดำรัสเรียกร้องรับพระราชทานเงินบำนาญแก่พระองค์เองอันส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพระองค์ หากย้อนกลับไปเปิดพระประวัติของกรมพระยานริศ ประชาชนชาวไทยย่อมตระหนักถึงความสามารถและผลงานด้านการช่างของพระองค์ที่ทรงอุทิศเวลาตลอดพระชนมชีพของพระองค์สร้างสรรค์งาน ผลงานของพระองค์ได้รับการสรรเสริญจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าว่าพระองค์ทรงเขียนรูปจนกระดิกได้ และทรงออกแบบจนประทับในพระราชหฤทัยในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อรัชกาลที่ห้าทอดพระเนตรงานออกแบบแผ่นศิลาจารึกโรงเรียนวัดเบญจมบพิตรรูปสุนทรี ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบลายเส้นสี่แบบเพื่อใช้เป็นแบบจารึกบนแผ่นศิลาของโรงเรียนวัดเบญจมบพิตรขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรัชกาลที่ห้าทรงตื่นเต้นยินดีและทรงพอพระราชหฤทัยในผลงานฝีพระหัตถ์ของสมเด็จตั้งแต่ทอดพระเนตรชิ้นที่หนึ่งโดยไม่ทอดพระเนตรชิ้นอื่น ความพอพระทัยในการนี้ทรงแสดงผ่านพระราชหัตถเลขาลงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนความตอนหนึ่งว่า ฉันไม่ได้นึกยอเลยแต่อดไม่ได้ว่าเธอเป็นผู้นั่งอยู่ในหัวใจฉันเสียแล้วในเรื่องทำดีไซน์เช่นนี้ ได้ส่งแบบคืนออกมา สุรศักดิ์เจริญวงศ์ผู้เขียนหนังสือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ สมเด็จครู นายช่างใหญ่แห่งกรุงสยาม แสดงความคิดเห็นว่าเป็นคำยกย่องชมเชยที่ไม่เกินความจริง เนื่องจากผลงานของพระองค์แสดงถึงพระปรีชาสามารถอันโดดเด่นจากภาพนางเทพอัปสรกัญญา สวดทรงองค์เอวงดงามอ่อนหวานนั่งขัดสมาธิราบอยู่ในซุ้มเรือนแก้วลายกนกขอม กนกขมวด ภาพ งานออกแบบศิลาจารึกโรงเรียนวัดเบญจมบพิตร รูปสุนทรีแบบที่ หนึ่งถึงสาม นอกเหนือจากงานด้านศิลปกรรม พระองค์ทรงเป็นเสนาบดีสี่กระทรวงและยังเป็นนักการทหารผู้นำทางการทหารอันสำคัญนักการโยธาธิการผู้วางรากฐานกิจการรถไฟ นักการเงินการคลังนักปราชญ์วัฒนธรรมและผู้สำเร็จราชการแทนพระมหากษัตริย์ เมื่อเข้าสู่วัยชราช่วงต้นรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก สุรศักดิ์เจริญวงศ์เล่าเหตุการณ์ในช่วงนั้นว่ากรมพระยานริศมีพระพลานามัยไม่สมบูรณ์สืบเนื่องมาตั้งแต่ปลายรัชสมัยรัชกาลที่ ห้า อันเป็นผลให้ต้องกราบถวายบังคมลาออกจากราชการ อย่างไรก็ตามเมื่อพ้นจากราชการในระยะแรกพระองค์มิได้รับพระราชทานเงินบำนาญ การรับพระราชทานเงินบำนาญจำเป็นต้องมีพระราชดำรัสก่อน เชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคาดว่า กรมพระยานริศจะทรงกลับเข้ามารับราชการได้อีกครั้ง ทรงรีรอเรื่อยมาตราบจนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ก็ไม่ได้รับสั่งเรื่องเงินบำนาญ ขณะที่กรมพระยานริศก็ไม่ได้ยื่นเรื่องราวให้เป็นที่รบกวนพระราชหฤทัย ทั้งที่มีอาการประชวรแต่ก็ทรงใช้สอยเงินเท่าที่พระองค์มี อันกลายเป็นสภาพขัดสนเป็นอันมากจากที่เป็นครอบครัวใหญ่และมีความเป็นอยู่ในฐานะราชวงศ์ชั้นสูง พระองค์จำต้องนำของเก่าที่มีออกมาขาย แต่ก็ไม่ได้กราบบังคมทูลรัชกาลที่ หก กระทั่งหลังจากถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้ว ในวาระเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระสัมพันธวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงพรรณรายพระมารดาของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนริศรานุวัติวงศ์ได้เข้าเฝ้าถวายพระพรและถวายของขวัญ จากนั้นได้กราบบังคมทูลขอขายของถวายกับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงสอบถามสาเหตุซึ่งพระองค์เจ้าหญิงพรรณรายก็ทรงเล่าสภาพไปตามความจริง พร้อมทั้งกราบบังคมทูลเรื่องเงินบำนาญ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงนำความขึ้นกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว อีกไม่นานก็มีพระราชดำรัสสั่งเรื่องเงินบำนาญของพระองค์ท่าน เงินบำนาญที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานตามพระราชบัญญัติที่ทรงได้รับนั้นเป็นเงินเดือน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งทำให้ฐานะความเป็นอยู่ของกรมพระยานริศทรงดีขึ้นตามลำดับและตลอดรัชสมัยรัชกาลที่ หก พระองค์ท่านทรงเป็นข้าราชการโดยตลอด แม้ไม่ได้เป็นข้าราชการประจำแต่ก็ทรงสนองพระคุณรับใช้ตามที่รัชกาลที่ หก มีพระประสงค์พระองค์ยังทรงรับใช้พระมหากษัตริย์มาหลายรัชกาล กระทั่งพระกำลังและพระปัญญาเริ่มเสื่อมถอย พระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ พระชันษา แปดสิบสาม ปี สิบ เดือน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ยังทรงประทับเพื่อทรงศึกษาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีศพหลวงอย่างฐานะพระบรมวงศ์ชั้นผู้ใหญ่